รู้จักจากน้องคนหนึ่งค่ะ ก็คือน้องมิ้ว แนะนำว่า พี่เอลองมาดูในกลุ่มนักธุรกิจนะคะ ที่เรียกว่า BNI เผื่อมันเป็นโอกาสแล้วก็มี connection ในการต่อยอดในการทำธุรกิจของพี่ ซึ่งน้องเนี่ยเขามองเห็นแล้วว่าพี่เนี่ยกำลังผลักดันนะคะแบรนด์ของตัวเองเนี่ยสู่ตลาดต่างประเทศอยู่ค่ะ อันดับแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่อง connection ค่ะ BNI ที่เข้ามาตอนแรกเนี่ยก็ยังมองภาพไม่ออกก็คิดว่าน่าจะเป็นนักธุรกิจธรรมดา แต่พอหลังจากที่ได้เข้ามาประชุมได้เข้ามาสัมผัสแล้วเนี่ยมันเหมือนการเป็นเพื่อนกัน เพื่อนช่วยคิดที่เรียกว่าแนะนำ connection ดีๆ แล้วก็แนะนำสิ่งดีๆ ให้กับเราค่ะ ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าใน BNI ในหนึ่ง chapter เนี่ยมีธุรกิจไม่ซ้ำกันเลย มันก็เหมือนกับว่าทุกคนเข้ามา encourage กัน เข้ามาเชื่อมโยง เข้ามาช่วยผลักดันเพื่อนๆ เหมือนกับสนับสนุน ใครมี connection ดีๆ ก็แนะนำค่ะ ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ดีใจที่ตัวเองเนี่ยได้เข้ามาเจอเพื่อนๆกลุ่มนี้ค่ะ ใครที่กำลังมองหาการเติบโตทางด้านธุรกิจนะคะ แล้วก็มองหา connection มองหาโอกาสที่จะนำพาธุรกิจของตัวเองก้าวสู่ตลาดโลก หรือว่านำพาตัวเองเนี่ยไปสู่ธุรกิจที่มันเติบโตขึ้น ก็แนะนำค่ะว่าให้เข้ามาใน BNI เพราะว่า BNI เนี่ยเป็นกลุ่มนักธุรกิจที่ไม่มีการแข่งขันกันข้างใน แต่เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไทยที่กำลังมองหาโอกาสนะคะ เราก็อยากจะเติบโตทางด้านธุรกิจ แนะนำให้เข้ามาใน BNI ค่ะ เพราะคุณจะได้สัมผัสกับเพื่อนๆนักธุรกิจที่หลากหลายอาชีพค่ะ ที่จะช่วยแนะนำแล้วก็มี connection หลากหลายค่ะ แล้วคุณจะพบโอกาสนั้นค่ะ